เพื่อนแท้เป็นยังไง เป็นคนที่ดึงส่วนดีที่สุดในตัวคุณออกมา คนที่คอยช่วยเหลือคุณเสมอ ไม่ว่าปัญหาจะยากขนาดไหน หนังสือสุภาษิตบท 18 ข้อ 24 บอกว่าเขาจะสนิทกับคุณยิ่งกว่าพี่น้อง แบบนั้นแหละที่เรียกว่าเพื่อนแท้ แต่เพื่อนแท้หายาก และถ้าคุณกังวลมากไปว่าจะไม่มีใครชอบ คุณอาจจะเลือกเพื่อนที่ไม่ค่อยดี แล้วจะเลือกเพื่อนยังไง หนังสือจะสนุกหรือไม่ก็ต้องอ่านข้างในไม่ใช่หน้าปก เลือกเพื่อนก็ต้องดูนิสัยไม่ใช่หน้าตา หาคนที่คุณไว้ใจได้ รู้จักให้อภัย และไม่ขุดคุ้ยความผิดพลาดของคุณมาพูดอยู่เรื่อยๆ ถ้าจะมีเพื่อน เพื่อนที่ดีแค่คนเดียว ก็ดีกว่าเพื่อนที่ไม่จริงใจเป็นร้อยคน เพื่อจะหาเพื่อนแท้ได้ อย่ามองแค่คนที่เข้ากับคุณได้ง่าย ลองเปิดใจและเปลี่ยนมุมมอง คุณอาจเจอเพื่อนที่คุณคาดไม่ถึงก็ได้ อย่าคบกับคนที่เหมือนคุณเท่านั้น คนที่มีงานอดิเรกและความสามารถไม่เหมือนคุณ ก็เป็นเพื่อนคุณได้ อาจจะแก่กว่าหรือเด็กกว่า มาจากภูมิหลังหรือวัฒนธรรมที่ต่างกัน อย่าปิดกั้นตัวเอง แต่จำไว้ด้วยว่า เพื่อนแท้ต้องมีมาตรฐานที่ดี คุณเคยมีเพื่อนที่เอาเปรียบคุณ นินทาคุณลับหลัง หรือใส่ร้ายคุณไหม คุณน่าจะมีเพื่อนที่ดีกว่านั้นนะ ถ้างั้นให้ระวังเพื่อนที่น่ารังเกียจ คนที่คอยหาผลประโยชน์จากคุณ ทำให้คุณรู้สึกแย่โดยล้อเลียนวิธีการพูด รูปร่างหน้าตา หรือแม้กระทั่งความเชื่อของคุณ เพื่อนแท้ไม่ทำอย่างนั้น เขายอมให้คุณเป็นตัวของตัวเอง คุณต้องเลือกเพื่อนที่ฉลาด ไม่จำเป็นต้องเรียนเก่ง แต่ใช้ชีวิตอย่างฉลาด เพื่อนแท้ต้องทำให้เราเห็นว่าเขายึดมั่นกับสิ่งที่ดี หนังสือสุภาษิตบท 27 ข้อ 17 บอกว่าเพื่อนแท้จะเรียนจากกันและกัน เหมือนเหล็กลับเหล็กให้คม พวกเขาจะทำให้คุณเป็นคนที่ดีขึ้น และคุณจะหาเพื่อนแบบนั้นได้ยังไง คุณรอให้คนอื่นยื่นมือมาหาคุณตลอดไม่ได้ คุณต้องเป็นฝ่ายริเริ่ม เข้าไปคุยกับพวกเขาก่อน แต่พอคุยกันก็อย่าคุยแต่เรื่องของตัวเองล่ะ ถามเรื่องของเพื่อนด้วย แล้วก็ฟัง ตั้งใจฟังจริงๆ เพราะใครๆก็อยากมีเพื่อนที่พร้อมจะฟังเขา แล้วไงต่อ ตอนนี้คุณก็ต้องพยายามทำให้ความเป็นเพื่อนของพวกคุณเจริญเติบโต คุณต้องเป็นเพื่อนที่ซื่อสัตย์ ไม่จดจำความผิดของเพื่อน พร้อมจะช่วยเหลือเขา ไม่ว่ามันจะยากขนาดไหน ถ้าคุณทำแบบนี้ มิตรภาพของคุณจะงอกงาม หนังสือฟีลิปปอยบท2ข้อ4บอกว่า เราต้องไม่ห่วงแต่เรื่องของตัวเองเท่านั้น แต่ห่วงเรื่องของคนอื่นด้วย เรามีเพื่อนไว้ ก็เพื่อห่วงใยกัน คุณจะเจอคนอีกมากในชีวิต แล้วคุณก็ต้องเลือกเพื่อนด้วยตัวเอง ขอให้เลือกอย่างฉลาด เลือกคนที่จะเป็นเพื่อนแท้ของคุณ